โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่ที่แมปไทยนะฮะแล้วก็วันนี้มาอยู่กับน้องเปานะครับผม นี่เลยครับผมเดี๋ยววันนี้น้องเปาจะรับหน้าที่ขับแมคโครให้นะฮะเป็นแมคโครของช่างต้นเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจแมคโครคันนี้นะครับผมติดต่อไปหาช่างต้นได้เลยนะครับผมเป็นโกเบโก้นะฮะคันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคันนี้แบบสวยมากเลยนะฮะโมเดลแบบแจ่มๆนะฮะดูสายไฮดรอลิกแบบสมจริงอ่ะนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายแมคโครนะฮะไปที่หน้างานใหม่นะฮะไปขุดไอ้กองดินนะแล้วก็จะใช้รถดำนะฮะเป็น10ล้อดำคันนี้นะครับผมขนดินนะฮะแล้วก็ทอยมาส่งให้ลูกค้านะครับผมก็จะวิ่งเป็นแม่เดี่ยวนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราจะพาทุกคนนะฮะเอาแมคโครเนี่ยนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะฮะ เปาเดี๋ยวเปาจะขับขึ้นเองเลยไหมหรือว่าให้พี่ขับขึ้น พอได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับพี่
พอได้ไหมพอได้ไหมจัดไปครับจัดไป น้องเปาเขาบอกว่าเขาแบบขับแมคโครไปแล้วนะทุกคนนะก็แบบให้ลองวิชาเลยนะฮะคลิปนี้ <laughs> มาครับผมใจเย็นใจเย็นลูกพี่โอ้โห ซิ่งเลยอ่ะโอ้โหดู นี่มือใหม่ครับมือใหม่ดู อันนี้ขึ้นแบบสมจริงไหมครับอันนี้ สมจริงไหมสมจริงไหม นี่ดู step การขึ้นนะครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหเดินขึ้นเลย โอ้ใจเย็นนะลูกพี่นะ โอ้แน่นอนนะครับผมเทรลเลอร์ยกล้อเลยอ่ะโอ้โห หมุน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  นี่ครับ สุดยอดเลยนะฮะ อันนี้ขับเป็นในเกมนะ ในชีวิตจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคสวย ได้ไหมน่าจะตรงอยู่ เอาตรงๆนะครับ นี่ <laughs> โอ้ล็อกกี้เรานะฮะจะไหวไหมนี่รถแมคโครคันเบลเลอร์เลยนะครับ โอ้สุดจัด เปาเดี๋ยวเปาหันรถให้ตรงหน่อยได้ไหม เหมือนจะเอียงนะ มานี่เดี๋ยวพี่หันเองก็ได้
พี่
นี่ โอเคเดี๋ยวหันรถให้มันตรงนิดนึง ประมาณนี้ โอ้แมคโครคันใหญ่มากเลยอ่ะดูดิแบบ เทรลเลอร์เราแบบเล็กไปเลยอ่ะโอ้โหสุดจัด โอเค <laughs> น่าจะได้อยู่นะทุกคนนะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับไป แต่ว่าแบบคันใหญ่มากครับแมคโครเรานะฮะดูรถเทรลเลอร์เราคือแบบหน้าแหงนเลยอ่ะ มันใช่ป่ะนี่ ทำไมมันคันใหญ่อย่างเลยวะ โอ้โห ใหญ่เกินครับใหญ่เกิน ไปเดี๋ยวตามมาเลยครับผม โอเคก็
โอเคครับผม
น่าจะกึ่งกลางกันอยู่เนาะไปทับแบบนี้แหละ <coughs> แมคโครคันนี้ใหญ่มากเลยนะฮะโอ้โหใหญ่ซะเหลือเกินนะครับน่าจะใช้หัวลากนะ <laughs> เฮ้ยเปาดูรถมันจะยกล้อนะเปา อ๋อโอเคอันนี้ไปไวไม่ได้นะเดี๋ยวคว่ำอู้โหเก่งเว้ย
รถเขาแรง
โอ้ยตายแล้ว ไปไปไป โอ้โหดูดิ สุดยอดมากเดี๋ยวแป๊บนึงเปาจอดก่อนโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยชนแล้วชนแล้วขยื่นไหมไม่น่าขยื่นนะ ไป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  อันนี้พี่ต้องค่อยๆเลี้ยวนะเพราะว่ารถมันใหญ่มากเลี้ยวเร็วนี่คว่ำแน่นอน
เดี๋ยวรถจะคว่ำเลย
ครับโอ้โห ไปกันเลยครับผมโอ้โหคือแบบใหญ่มากนะฮะ เหมือนแบบเทรลเลอร์เราจะยกล้อเลยนะฮะ ดูดิ นะครับก็เดี๋ยวเราแบบค่อยๆไปเอาแล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะคว่ำหรือเปล่านะกว่าจะไปถึงหน้างานนะฮะ ไปครับผมลุยลุยเหมือนรถมันจะจอดแบบ ชิดฝั่งขวานะทุกคนนะฝั่งขวาฝั่งคนขับแบบเนี้ย ไม่เป็นไรไปได้อยู่ โอ้รอบหน้าต้องใช้หัวลากแล้วแหละลากมาใส่หางโลเวต แมคโครใหญ่เกินครับผมแมคโครใหญ่เกิน ไอ้เป้าเป้าเป้า ไปทางไหนวะ ทางนี้เปล่าวะเนี่ย เอาละลงทางลงทาง อ๋อซอยหน้า เอาละครับนี่ครับวิ่งเลนขวาด้วยครับ เดี๋ยวให้น้องเปานะฮะรับหน้าที่ขับแมคโครให้เลยครับคลิปนี้นะฮะ
ใหม่ครับผมมือใหม่
มือใหม่ครับมือใหม่ เอาลองวิชาไงเปาลองวิชาแบบ ขับแมคโครใหม่อะไรเงี้ย นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเบาได้เบานะครับข้างหลัง เดี๋ยวเรามาเลี้ยวตรงนี้ โอ้สุดจัดอะบอกเลย <laughs> นี
โอ่้เลี้ยวได้ไหมครับผมลักกี้ลักกี้
ได้ครับได้ครับ ไป นะฮะ โอ้แบบใหญ่มากครับ นี่ซิ่งด้วยนะคุณปู่ล็อกกี้เราอย่างซิ่งอ่ะ
ใหญ่เลย
ดูดิ อันนี้ไปจัดทรงมาใหม่นะฮะ รอเลยนะครับ ไอ้เทเลอร์สีดำเปาว่ามันคือไหม ได้เนาะ
โอ้โหพี่เข้ากันแต่ว่า
ไอตัวดำอ่ะเอ้ยไอตัวกระบะมันอ่ะ โอเคเดี๋ยวเบาได้เบานะฮะเบาได้เบา
มาแล้ว
เบาเลยลูกพี่เด้อเบาเด้อ เดี๋ยวนี่ครับก็มาขุดกองดินตรงนี้นะ เดี๋ยวไวไม่ได้อีกนะฮะ
ไหมครับ ดูครับไหมฮะ
สุดยอดเลย <coughs> เดี๋ยวเราเข้ามาด้านใน อู้ดูดิ โอ้สุดยอดเลยอ่ะมันมีหญ้าด้วยหญ้ามันนี่ด้วย นี่เป็นบ้านแบบคฤหาสน์เก่าหรือเปล่านี่ มาครับผม อ่ะ โอ้ แรงมาก เดี๋ยวให้น้องเปาแบบรับผิดชอบรถแมคโครไปเลยละกันนะฮะว่าเขาจะแบบขุดตรงไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวขึ้นไปบนกองดินเลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่ขับเป็น10 ล้อให้แล้วกันวันนี้ ก็ให้ มือใหม่นะฮะทดลองวิชาครับนี่เดินลงเทรลเลอร์ไปเลยเป็นไง โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเราลงไปดูให้น้องเปาหน่อย นี่ <laughs> โอ้สุดจริงครับท่าเราไม่โคนะครับผมโอ้สุดยอดเลย นี่ครับของแท้ครับเขาไม่พูดมากนะของแท้นะเขาแบบลุยเลย นี่เคยดูนะ เช็ดเอาเรื่องอ่ะ นี่ครับเขาก็น่าจะได้แบบที่ทางขุดแล้วนะฮะ กด X ก่อนเปากด X ก่อน กด X นั่นแหละ เฮ้ย กด X เรียง เหมือนรถไม่ค่อยจะคว่ำนั่นน่ะ เปาขึ้นไปอีกก็ได้
นะพี่
เปาเดี๋ยวได้มานี่เดี๋ยวพี่ลองทำให้ มันอะไรนะมันจมใช่ไหม อ๋อเนี่ยได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว นี่เดี๋ยวพี่ถอย10 ล้อขึ้นมาให้อ่ะเดี๋ยวเปาขับเลย ได้ไหมนั่นแหละค่อยๆขุดนะลูกพี่นะ โอ้โหอย่าใจร้อนนะนี่ เอ้ยสวย ได้ไหมเนี่ยได้ไหม <laughs> โอเค อันนี้รถแมคโครคันนี้มันต้องอ้าแบบประมาณนี้แหละ เมื่อกี้มัน นั่นแหละครับขุดกองดินนะฮะวันนี้เอาไปขายนะครับผม มาเลยครับมาเลย เดี๋ยวเปาเวลาพี่ไปเทเปาขุดไอ้ตรงที่พี่ ถอยตูดรถเข้าไปก็ได้นะแบบมันจะได้เป็นช่องให้พี่ถอยเข้าไปอ่ะ
ครับผม
ไอ้ตรงที่พี่เหยียบเนี่ย ระหว่างรอพี่ไงแบบจะได้มีอะไรทำ <laughs> ไป
ได้ครับผมได้
นี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรเอ่ย รถคันนี้มี option อะไรบ้างวะเนี่ย รถเราเนี่ย อ่ะเต็มแล้วป่ะ
ยังครับยัง
สงสัยรอบนี้เขาจะใส่ให้เราแบบเต็มคันเลยมั้งนี่ ฮะ โอเคน่าจะเต็มแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราเอาไปส่งตรงไอ้ไซต์งานเนี่ยไอ้ตรงด้านหน้าเรานะฮะตรงนี้ ไปครับผมเที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกเที่ยวแรก ครับรถด่วนครับผมวันนี้แม่เดียวครับรถด่วน มันจะหนักหน้านะครับผมกดหน้าเลยอ่ะ วันนี้มีกองทรายมาเทแล้วนี่หว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะถอยเทไอ้ด้านข้างนะครับ โอเคเปาเดี๋ยวพี่กำลังไปนะเที่ยวสอง มาแล้วมาแล้ว เขาทำอะไรรอเราวะน่ะกำลังขุดแบบใหญ่เลยนะ ขุดใหญ่เลยอ่ะโอ้โห <laughs> เอ้ยสวยเลยเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด โอเค อ่ะรอโหลดดินยาวๆครับ เปาลองกดตัว B ดูตัว B มันจะเป็นเร่งเครื่องอ่ะ เออนั่นแหละ เห็นไหม ทำงานเต็มระบบเลยทีนี้ เหมือนแมคโครมันจะโครงเคงนะเนี่ย โอ้ไม่มีรถไถเลยไม่ได้เอารถไถมาสักคัน ปอมีรถไถไหมไอ พี่ยังไม่ได้ส่งให้เลยไอคันตู้ไอ M108 พี่อ่ะ อันนี้เต็มแล้วเหรอ
พี่
เต็มแล้วเต็มไวแท้ว่ะ โอ้งานไวนะนี่งานไว อ่า ชิบหายแล้ว
ไอM108เลย
ใช่ใช่มันเป็นตู้แอร์ของพี่มีอยู่เดี๋ยวพี่ส่งให้ก็ได้เดี๋ยวเอาไว้มาดัน ลืมวันนี้ลืม ว่าจะเอาไว้มาดันดินอยู่ลืมส่งให้ ไอ้คันใหญ่ๆอ่ะไอ้คันแบบ น่าจะใหญ่สุดแล้วมั้ง M108 เนี่ย
อ๋อ
โอ้โหหลุด
ใช่ใช่พี่ใหญ่สุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างสวยเลยอ่ะ
คันที่ท่อไทเทเหรอพี่
ฮะใช่ใช่ใช่ตู้แอร์คันนั้นแหละ
คันท่อไทเทเหรอพี่
ใช่ใช่ ไอ้ตู้แอร์นะ
ใช่เห็นที่พี่ลงขายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่คันนั้นแหละ โอเคสองเที่ยว เปาขับ10 ล้อไหมสักเที่ยวหนึ่ง พี่สลับกัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปขับแมคโครให้สักเที่ยวหนึ่งก็ได้มา
เทไหนพี่เทไหนนี่
เนี่ยไอมันจะมีตึกคล้ายๆตึกที่กำลังก่อสร้างเนี่ยเห็นไหม
อ๋อไซต์ก่อสร้างตึกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใกล้ๆนี่เห็นไหม
ครับครับเห็นแล้วครับ
โอเค
นี่อย่างหล่อครับผม
<laughs> มาครับเดี๋ยว รับหน้าที่ขับแมคโครบ้างครับสักเที่ยวหนึ่งนะ เดี๋ยว ให้น้องเปานะครับรับหน้าที่ขับ10 ล้อนะครับผมสลับตำแหน่งกันนิดหน่อย นี่ เอ้ยเปาถอยมาให้พี่นิดนึง แขนไม่ถึงแขนไม่ถึง พอ เดี๋ยวทำการขับภายในนะฮะ มันเทดินไม่ลงอ่ะอ๋อนี่ไง
ยกขึ้นสูงๆพี่
โอ้ ไวเหมือนกันนะเนี่ยแขนเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ขับแมคโครนานนะครับ
มาเดินยิ่งเร็วพี่
ใช่ไวมากเลยสวิงแล้วก็แบบพวกอาร์มเนี่ยไวมาก ต้องแบบสมจริงหน่อยครับนานๆขับแมคโครที
ซุ่มซ้อมมาไม่ได้เล่นไม้นาน
<laughs> ต้องกลับไปซ้อมใหม่แล้วนี่ได้แมคโครใหม่ โอ้เลย
รถมันแรง รถมันแรง
เต็มไหมเนี่ยน่าจะเต็มแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค
ยังพี่
อะยังเหรอ
ไม่ได้เหรอ
พี่นึกว่าเต็มแล้ว อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราขับเทรลเลอร์ไปดูน้องเปาหน่อย อ่ะวันนี้ก็เอา3เที่ยวบอกไปก่อนนะครับ เปาเดินหน้ามาอีก ไอ้ก้อนทรายอ่ะมันจะเทผสมกันไม่ได้มันจะเทไม่ลง เดินหน้ามาอีกก็ได้ อีก โอเคดับเลย เพลงมาจากไหนวะ
เทไม่ได้พี่
ฮะ เนี่ยกด
ดำไม่ลง
Ctrl I ขึ้นแล้ว มาเดินหน้าไปเลย โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยที่เอามาเทด้านข้างตรงเนี้ย เมื่อกี้นี่ อ่ะเดี๋ยวจอดนี้ก็ได้ ไป คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ